สองนิเทศรวมเลย สองนิเทศรวมนะ สลายตนะปัจจยาผัสเสนะตัวนี้ก็ผัสเสนะ ช้าเลย
ปุจฉา สลายตนะปัจจยาผัสเสนะ ผัสเสนะเยธัมมาสัมปยุตตาเตหิธัมเมหิเยธัมมาสัมปยุตตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิสัมปยุตตาผัสสะที่เกิดขึ้นโดยอาศัยสลายตนะเป็นเหตุผัสสะ นี้ประกอบกับจิต89เจตสิก51เว้นผัสสะเจตสิกได้ จิต89เจตสิก51เหล่านี้ประกอบกับผัสสะที่เกิดขึ้นโดยอาศัยสลายตนะเป็นเหตุผัสสะได้ ผัสสะที่เกิดขึ้นโดยอาศัยสลายตนะเป็นเหตุผัสสะเหล่านี้ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุได้เท่าไร วิสัชนาเตธัมมาตีหิขันเทหิ เอเกนายตเนนะสัตตหิธาตุหิสัมปยุตตาเอเกนะขันเทนะเอเกนายตเนนะเอกายะธาตุยาเกหิจิสัมปยุตตา ผัสสะที่เกิดขึ้นโดยอาศัยสลายตนะเป็นเหตุ ผัสสะเหล่านี้ประกอบกับขันธ์สามคือเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์วิญญาณขันธ์มนายตนะหนึ่ง วิญญาณธาตุเจ็ด
และ
ประกอบกับสังขารขันธ์บางส่วนคือสังขารขันธ์เจตสิก49ธัมมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือเจตสิก51เว้นผัสสะ
เจตสิกเจตนานิเทศเจตนายะปุจฉา
ปุจฉา เจตนายะเยธัมมาสัมปยุตตาเตหิธัมเมหิ เยธัมมาสัมปยุตตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธา ตูหิสัมปยุตตา เจตนา
นี้
ประกอบกับจิต89เจตสิก51เว้นเจตนาเจตสิกได้เจต89เจตสิก51เหล่านี้ประกอบกับเจตนาได้เจตนาเหล่านี้ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุได้เท่าไร วิสัชนาเตธัมมาตีหิขันเทหิ เอเกนายตเนนะสัตตหิธาตุหิสัมปยุตตาเอเกนะขันเทนะเอเกนายตเนนะเอกายธาตุยาเอหิติสัมปยุตตาเจตนาเหล่านี้ประกอบกับขันธ์สามคือเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์วิญญาณขันธ์มนายตนะหนึ่งวิญญาณธาตุเจ็ดและประกอบกับสังขารขันธ์บางส่วนคือสังขารขันธ์เจตสิก49ธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือเจตสิก51เว้นเจตนาเจตสิก
ภาษาบาลี
มนสิกาเลนะ
ปุจฉา
ปุจฉา มนสิกาเลนะเยธัมมาสัมปยุตตาเตหิธัมเมหิ เยธัมมาสัมปยุตตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิสัมปยุตตามนสิการเหล่านี้ประกอบกับจิต89เจตสิก51เว้นมนสิการเจตสิกได้จิต89เจตสิก51เหล่านี้ประกอบกับมนสิการได้มนสิการเหล่านี้ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุได้เท่าไร วิสัชนาเตธัมมาตีหิขันเทหิ เอเกนายตเนนะสัตตหิธาตุหิสัมปยุตตาเอเกนะขันเทนะ เอเกนายตเนนะเอกายธาตุยาเอหิจิสัมปยุตตามนสิการเหล่านี้ประกอบกับขันธ์สามคือเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์วิญญาณขันธ์มนายตนะหนึ่งวิญญาณธาตุเจ็ดและประกอบกับสังขารขันธ์บางส่วนคือ สังขารขันธ์เจตสิก49 ธัมมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือเจตสิก51เว้นมนสิการเจตสิก
อธิโมกขนิเทศปุจฉา
อธิโมกเขนะ เยธัมมาสัมปยุตตา เตหิธัมเมหิ เยธัมมาสัมปยุตตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิสัมปยุตตา อธิโมกข์เหล่านี้ประกอบกับจิต
78เจตสิก
50เว้นอธิโมกข์วิจิกิจฉา ได้
จิต78เจตสิก
50เหล่านี้ประกอบกับอธิโมกข์ได้ อธิโมกข์เหล่านี้ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุได้เท่าไร วิสัชนาเตธัมมาตีหิขันเทหิ เอเกนายตเนนะ
ตีหิธาตุหิสัมปยุตตา เอ
เกนะขันเทนะเอเกนายตเนนะเอกายะธาตุยาเกหิติสัมปยุตตา อธิโมกข์เหล่านี้ประกอบกับขันธ์สามคือเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์วิญญาณขันธ์มนายตนะหนึ่ง
ธาตุ
ธาตุสองคือมโนธาตุมโนวิญญาณธาตุและประกอบกับสังขารขันธ์บางส่วนคือสังขารขันธ์เจตสิก48ธัมมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือเจตสิก50เว้นอธิโมกข์วิจิกิจฉาเจตสิก
ภาษาบาลีตัวนี้คืออะไรนะ
อุปาทานะ อุปาทานะ ตัณหา ปัจจยาอุปาทาเนนะ
ปฏิจจ ตัณหาปัจจยาอุปาทานเนนะตอนนี้ อุปาทาเนหิธัมเมหิตอนนี้
อุปา
ทาเนหิเจวะอุปาทานิเยหิจะธัมเมหิยะเป็นเยเลย นิเยหิจะธัมเมหิ สามนิเทศไปด้วยกันเลยเนาะปุจฉา
ปุจฉา
ตัณหาปัจจยาอุปาทาเนนะอุปาทาเนหิธัมเมหิ
อุปาทาเนหิเจวะอุปาทานิเยหิ จะธัมเมหิ
เยธัมมาสัมปยุตตาเตหิธัมเมหิ เยธัมมาสัมปยุตตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิสัมปยุตตา
อุปา
ทานที่เกิดขึ้นโดยอาศัยตัณหาเป็นเหตุ อุปาทานธรรม อุปาทานะอุปาทานิยธรรมเหล่านี้ ประกอบกับโลภะมูลจิต8เจตสิก20เว้น
โลภะทิฏฐิได้ โลภะมูลจิต8เจตสิก20เหล่านี้
ประกอบกับอุปาทานที่เกิดขึ้นโดยอาศัยตัณหาเป็นเหตุ อุปาทานธรรม อุปาทานะอุปาทานิยธรรมได้ อุปาทานที่เกิดขึ้นโดยอาศัยตัณหาเป็นเหตุ อุปาทานธรรม อุปาทานะอุปาทานิยธรรมเหล่านี้ ประกอบกับขันธ์อายตนะ
ธาตุได้เท่าไร วิสัชนาเตธัมมาตีหิขันเทหิ เอเกนายตเนนะ เอกายะธาตุยา เอหิติสัมปยุตตา
เอเกนะขันเทนะ เอเกนายตเนนะ เอกายะธาตุยาเกหิติสัมปยุตตา อุปาทานที่เกิดขึ้นโดยอาศัยตัณหาเป็นเหตุ อุปาทานธรรม อุปาทานะอุปาทานิยธรรมเหล่านี้ ประกอบกับขันธ์สามคือ เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์วิญญาณขันธ์มนายตนะหนึ่งมโนวิญญาณธาตุหนึ่งและประกอบกับสังขารขันธ์บางส่วนคือสังขารขันธ์เจตสิก18ธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือ
เจตสิก20เว้นโลภะทิฏฐิเจตสิก อุปายาเสนะ
ปุจฉา
ปุจฉา อุปายาเสนะเยธัมมาสัมปยุตตาเตหิธัมเมหิเยธัมมาสัมปยุตตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิสัมปยุตตา
อุปายาสะ
ธรรมิ ประกอบกับโทสะมูลจิต2เจตสิก21เว้นโทสะเจตสิกได้ โทสะมูลจิต2เจตสิก21เหล่านี้ประกอบกับอุปายาสะได้อุปายาสะเหล่านี้ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุได้เท่าไรวิสัชนาเตธัมมาตีหิขันเทหิเอเกนายตเนนะเอกายธาตุยาสัมปยุตตาเอเกนะขันเทนะเอเกนายตเนนะเอกายธาตุยาเกหิจิสัมปยุตตาอุปายาสะเหล่านี้ประกอบกับขันธ์สามคือเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์วิญญาณขันธ์มนายตนะหนึ่งมโนวิญญาณธาตุหนึ่งและประกอบกับสังขารขันธ์บางส่วนคือสังขารขันธ์เจตสิก19ธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือเจตสิก21เว้นโทสะเจตสิก
สติปัฏฐานนิเทศบทช้า
สติปัฏฐานเนนะเยธัมมาสัมปยุตตาเตหิธัมเมหิเยธัมมาสัมปยุตตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิสัมปยุตตาสติปัฏฐานเหล่านี้ประกอบกับโลกุตระจิต8เจตสิก35เว้นสติเจตสิกได้โลกุตระจิต8เจตสิก35เหล่านี้ประกอบกับสติปัฏฐานได้สติปัฏฐานเหล่านี้ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุได้เท่าไรวิสัชนาเตธัมมาตีหิขันเทหิเอเกนายตเนนะเอกายธาตุยาสัมปยุตตาเอเกนะขันเทนะเอเกนายตเนนะเอกายธาตุยาเกหิจิสัมปยุตตาสติปัฏฐานเหล่านี้ประกอบกับขันธ์สามคือเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์วิญญาณขันธ์มนายตนะหนึ่งมโนวิญญาณธาตุหนึ่งและประกอบกับสังขารขันธ์บางส่วนคือสังขารขันธ์เจตสิก33ธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือเจตสิก35เว้นสติเจตสิก
สามตัวนี้ไม่ต้องท่องนะแต่ขอบาลีปัญจินทรยนิเทศบาลี
ปัญจินทริเยนะ
ไม่ใช่ ปัญจหิ ปัญจหิอินทรเยหิ
ตัวนี้ ปัญจ หิ
ปัญจ
พะเร
เล
หิตัวนี้ค่ะ
สัตต
สัตต
โพ
หิ
สัตตโพ
สัตตหิโพชังเค
สัตตหิโพ
หิ ปัญจหิอินทริเยหิ ปัญจหิพะเรหิสัตตหิโพชังเคหิภาษาบาลีเขาอะ ไปกระดานนู้นเลย อริเยนะอัฏฐังคิเกนะมัคเคนะ
ปุจฉา อริเยนะอัฏฐังคิเกนะมัคเคนะเยธัมมาสัมปยุตตาเตหิธัมเมหิเยธัมมาสัมปยุตตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิสัมปยุตตา
มัคคะ
มัคคะเหล่านี้ประกอบกับโลกุตระจิต8เจตสิก28เว้นองค์มรรค8ได้โลกุตระจิต8เจตสิก28เหล่านี้ประกอบกับมัคคะได้มัคคะเหล่านี้ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุได้เท่าไรวิสัชนาเตธัมมาตีหิขันเทหิเต นายตเนนะเอกายธาตุยาสัมปยุตตาเอเกนะขันเทนะเอเกนายตเนนะเอกายธาตุยาเอหิสัมปยุตตามัคคะเหล่านี้ประกอบกับขันธ์สามคือเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์วิญญาณขันธ์มนายตนะหนึ่งมโนวิญญาณธาตุหนึ่งและประกอบกับสังขารขันธ์บางส่วนคือสังขารขันธ์เจตสิก26ธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือเจตสิก28เว้นองค์มรรค8
สัมมาประธานนิเทศปุจฉา
ปุจฉา สัมมปทาเนนะเยธัมมาสัมปยุตตาเตหิธัมเมหิเยธัมมาสัมปยุตตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิสัมปยุตตาสัมมปทานเหล่านี้ประกอบกับมรรคจิต4เจตสิก35เว้นวิริยะเจตสิกได้มรรคจิต4เจตสิก35เหล่านี้ประกอบกับสัมมปทานได้สัมมปทานเหล่านี้ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุได้เท่าไรวิสั ชนาเตธัมมาตีหิขันเทหิ เอเกนายตเนนะเอกายธาตุยาสัมปยุตตา เอเกนะขันเทนะเอเกนายตเนนะเอกายธาตุยาเกหิจิสัมปยุตตาสัมมาประธานเหล่านี้ประกอบกับขันธ์สามคือเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์วิญญาณขันธ์มนายตนะหนึ่งมโนวิญญาณธาตุหนึ่งและประกอบกับสังขารขันธ์บางส่วนคือสังขารขันธ์เจตสิก33ธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือเจตสิก35เว้นวิริยะเจตสิก
อิทธิบาท อิทธิปาทานิเทศ อิทธิปาเทนะปุจฉา
ปุจฉาอิทธิปาเทนะเยธัมมาสัมปยุตตาเตหิธัมเมหิเยธัมมาสัมปยุตตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิสัมปยุตตาอิทธิบาทเหล่านี้ประกอบกับเจตสิก33เว้นอิทธิบาทองค์ธรรมได้เจตสิก33เหล่านี้ประกอบกับอิทธิบาทได้อิทธิบาทเหล่านี้ประกอบกับขันธ์อายตนะห้าได้เท่าไรวิสัชนาเตธัมมาทวีหิขันเทหิสัมปยุตตาเตนะขันเทนะเอเกนายตเนนะเอกายธาตุยาเกหิจิสัมปยุตตาอิทธิบาทเหล่านี้ประกอบกับขันธ์สองคือเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์และประกอบกับสังขารขันธ์บางส่วนคือสังขารขันธ์เจตสิก31ธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือเจตสิก33เว้นอิทธิบาทองค์ธรรม
ฌานิเทศปุจฉา
ปุจฉาชาเนนะเยธัมมาสัมปยุตตาเตหิธัมเมหิเยธัมมาสัมปยุตตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิสัมปยุตตาอิทธิบาทเหล่านี้ประกอบกับเจตสิก33ไม่ใช่ฌาน ฌานเหล่านี้ประกอบกับมรรคจิต27โลกจิต8เจตสิก33เว้นองค์ฌานห้าได้มรรคจิต27 จิต8เจตสิก33เหล่านี้ประกอบกับฌานได้ฌานเหล่านี้ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุได้เท่าไรวิสัชนาเตธัมมาเอหิขันเทหิเอเกนายตเนนะเอกายธาตุยาสัมปยุตตาเอเกนะขันเทนะเอเกนายตเนนะเอกายธาตุยาเกหิจิสัมปยุตตาฌานเหล่านี้ประกอบกับขันธ์สองคือสัญญาขันธ์วิญญาณขันธ์มนายตนะหนึ่งมโนวิญญาณธาตุหนึ่งและประกอบกับสังขารขันธ์บางส่วนคือสังขารขันธ์เจตสิก32ธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือเจตสิก33เป็นองค์ฌานห้า
อัปปมัญญานิเทศอัปปมัญญายะปุจฉา
ปุจฉาอัปปมัญญายะเยธัมมาสัมปยุตตาเตหิธัมเมหิเยธัมมาสัมปยุตตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิสัมปยุตตาอัปปมัญญาเหล่านี้ประกอบกับรูปาวจระจิต15เจตสิก31เว้น องค์ธรรมสี่ได้รูปาวจระจิต15เจตสิก31เหล่านี้ประกอบกับอัปปมัญญาได้อัปปมัญญาเหล่านี้ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุได้เท่าไรวิสัชนาเตธัมมาตีหิขันเทหิเอเกนายตเนนะเอกายธาตุยาสัมปยุตตาเอเกนะขันเทนะเอเกนายตเนนะเอกายธาตุยาเกหิจิสัมปยุตตาอัปปมัญญาเหล่านี้ประกอบกับขันธ์สามคือเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์วิญญาณขันธ์มนายตนะหนึ่งมโนวิญญาณธาตุหนึ่งและประกอบกับสังขารขันธ์บางส่วนคือสังขารขันธ์เจตสิก29ธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือเจตสิก31เว้นอัปปมัญญาองค์ธรรมสี่
สังนิเทศปุจฉา
ปุจฉาสุขายะเวทนายะสัมปยุตเตหิธัมเมหิสุขสหคเตหิธัมเมหิ เยธัมมาสัมปยุตตาเตหิธัมเมหิเยธัมมาสัมปยุตตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิสัมปยุตตา
สุ
สุขายะเวทนายะสัมปยุตตธรรมเหล่านี้
สุขสหคตธรรมเหล่านี้
ประกอบกับสุขเวทนาได้สุขเวทนาเหล่านี้ประกอบกับสุขสหคตจิต63เจตสิก46เว้นเวทนาได้สุขสหคตจิต63เจตสิก46เหล่านี้ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุได้เท่าไรวิสัชนาเตธัมมาเอเกนะขันเทนะสัมปยุตตาเอเกนายตเนนะเอกายธาตุยาเกหิจิสัมปยุตตาสุขสหคตจิต63เจตสิก46เหล่านี้ประกอบกับเวทนาขันธ์หนึ่งและประกอบกับธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือสุขเวทนา
ทุกขายะตัดทิ้งไปเลยนะ เอาธรรมมาเป็น ปุจฉา
ปุจฉา อทุกขมสุขายะเวทนายะสัมปยุตเตหิธัมเมหิอุเบกขาสหคเตหิธัมเมหิเยธัมมาสัมปยุตตาเตหิธัมเมหิเยธัมมาสัมปยุตตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิสัมปยุตตา
อทุกขม
สุขายะเวทนายะสัมปยุตตธรรมอุเบกขาสหคตธรรมเหล่านี้ประกอบกับอุเบกขาเวทนาได้อุเบกขาเวทนาเหล่านี้ประกอบกับอุเบกขาสหคตจิต55เจตสิก46เว้นเวทนาได้อุเบกขาสหคตจิต55เจตสิก46เหล่านี้ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุได้เท่าไรวิสัชนาเตธัมมาเอเกนะขันเทนะสัมปยุตตาเอเกนายตเนนะเอกายธาตุยาเกหิติสัมปยุตตาอุเบกขาสหคตจิต55เจตสิก46เหล่านี้ประกอบกับเวทนาขันธ์หนึ่งและประกอบกับธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคืออุเบกขาเวทนา
สวิตักกะสวิจาระปทนิเทศปุจฉา
สวิตักกะสวิจาเรหิธัมเมหิ เยธัมมาสัมปยุตตา เตหิธัมเมหิ เยธัมมาสัมปยุตตา เตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิสัมปยุตตา สวิตักกะสวิจารธรรมเหล่านี้ ประกอบกับวิตกวิจารเจตสิกได้ วิตกวิจารเจตสิกเหล่านี้ ประกอบกับสวิตักกะสวิจารจิต55เจตสิก50เว้นวิตกวิจารได้ สวิตักกะสวิจารจิต55เจตสิก50เหล่านี้ ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุได้เท่าไร วิสัชนาเตธัมมาเอเกนะขันเทนะเอเกนายตเนนะเอกายธาตุยาเอหิติสัมปยุตตา สวิตักกะสวิจารจิต55เจตสิก50เหล่านี้ ประกอบกับสังขารขันธ์ธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือ วิตกวิจารเจตสิก
พักเบรก
พักเบรก